แค่5 เดือนแห่งชีวิตคู่ แต่กลับซ่อนความลับที่อันตรายยิ่งกว่าความตาย ใบหน้าที่หวาดกลัวหัวใจแตกสลาย เมื่อความรักกลายเป็นการไถ่รถการล้างแค้นจะจบลงที่ไหน ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวดูจนจบ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจทำให้คุณขนลุกไปทั้งร่าง มีดทำครัวเปลวไฟ ฝนตกปรอยๆ หยดน้ำกระทบกระจกหน้าต่างเกิดเป็นเสียงติ๋งๆในความเงียบของค่ำคืน แสงไฟถนนสีส้มสะท้อนบนพื้นกระเบื้องเย็นอย่าเยือก พี่รักหนูไหม เสียงของเธอสั่นเครือ ดวงตาฉ่ำน้ำตาจับจ้องไปที่เขา ภายในห้องนอนอันเงียบงันมีกลิ่นดอกมะลิอ่อนๆปะปนกับความชื้นจากฝนกลิ่นที่เคยอบอุ่น บัดนี้กลับน่าสะเอียน เขานั่งนิ่งบีบโทรศัพท์แน่น หน้าจอแจ้งเตือนข้อความซ้ำๆจากใครบางคน เธอเห็นหมดแล้ว ภาพถ่ายสองคนกอดกันคำพูดหวานหูที่เคยเป็นของเธอ ตอนนี้ส่งไปหาผู้หญิงอีกคน เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาสะท้อนแววตื่นตระหนก พี่ขอโทษ คำพูดตัดเป็นชิ้นๆแห้งแล้งไร้ซึ่งน้ำหนัก เธอหัวเราะหัวเราะทั้งน้ำตา5 เดือนที่ผ่านมา เธอทุ่มเททั้งชีวิตให้กับเขาเชื่อมั่นในทุกคำสัญญาแต่ทุกอย่างคือคำโกหก เสียงฟ้าร้องดังสนั่น เธอลุกขึ้นหยิบสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้หมอนกำมันไว้แน่น เธอกำมันไว้แน่น โลหะเย็นเฉียบแนบฝ่ามือ เสียงฝนกระหน่ำกระทบกระจกความมืดภายนอกยิ่งขับเน้นบรรยากาศในห้องให้กดดัน เขาจ้องมือลั่นของเธอดวงตาเบิกโพลง หนูจะทำอะไร เสียงเขาสั่นไหวมือยกขึ้นช้าๆเหมือนพยายามปลอบประโลมแต่มันสายไปแล้ว เธอหัวเราะอีกครั้งคราวนี้เบาหวิว แต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง พี่กลัวเหรอ เธอกระซิบ ปลายนิ้วไล้ไปบนโลหะเย็นเฉียบเสียงโลหะแทรกผ่านความเงียบชวนขนลุก เขาขยับตัวถอยหลังช้าๆหลังชนกับหัวเตียง เราคุยกันได้นะ เขาพยายามกล่อมเสียงแทบไม่เป็นคำ แต่เธอไม่ฟังอีกแล้ว ในหัวมีแต่ภาพซ้ำๆของเขากับเธอคนนั้นเสียงกระซิบเสียงหัวเราะ เสียงคำสัญญาที่กลายเป็นเพียงเศษซาก ดวงตาของเธอฉายแววเด็ดเดี่ยว แล้ว เครง มีดหล่นลงพื้นเสียงกระทบกระเบื้องดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง เธอไม่ได้แทงเขามือของเธอสั่นจนกำมีดไว้ไม่อยู่ น้ำตาไหลอาบแก้มร่างกายอ่อนแรงจนทรุดลงกับพื้น เขารีบฉวยโอกาสกระโจนเข้าไปคว้าตัวเธอมือหนึ่งรวบแขนอีกมือคว้าหมับที่ไหล่บีบแน่น หนู ฟังพี่ก่อน เธอสะบัดสุดแรงเสียงหอบหายใจของทั้งสองดังสลับกับเสียงฝนที่กระหน่ำข้างนอก ปล่อย เธอกรีดร้องดิ้นรนสุดกำลังแต่ยิ่งขัดขืนแรงบีบของเขายิ่งแน่นขึ้น พี่ขอโทษ มันไม่ได้เป็นอย่างที่หนูคิด เขาตะโกนน้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หรืออาจเป็นแค่การแสดง เธอเงยหน้ามองในแววตาของเขาไม่มีความรู้สึกผิดไม่มีความสำนึกมีเพียงแค่ความกลัวว่าตัวเองจะเดือดร้อน ราวกับว่าที่เธอเจ็บปวด มันไม่สำคัญเลย เธอหยุดดิ้นดวงตาแข็งกร้าวขึ้น ไม่เป็นอย่างที่คิดงั้นเหรอ เธอพึมพำแค่นหัวเราะออกมา แล้วเธอก็เห็นโทรศัพท์ของเขาที่ตกอยู่ใกล้ๆหน้าจอยังสว่างชัดเด้งขึ้นอีกข้อความ เธอไปหรือยัง คิดถึงหน้าหัวใจสีแดง โลกทั้งใบของเธอเหมือนพังทลาย มือของเธอที่เคยหมดแรงกลับยกขึ้นใหม่ แต่คราวนี้ เธอไม่ได้หยิบมีด เธอเลื่อนไปคว้าอย่างอื่นแทน เสียงฝนยังตกต่อเนื่องเสียงลมหายใจหนักๆของทั้งสองแทรกผ่านความเงียบในห้อง แล้ว ปัง เสียงดังสนั่นไปทั่วห้อง เขาชะงักร่างแข็งค้างสายตาตกอยู่ที่สิ่งในมือเธอ ปืน เธอหอบหายใจหนักดวงตาแดงก่ำจากทั้งความโกรธและความเจ็บปวด อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ เสียงของเธอเบาแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เขายกมือขึ้นช้าๆดวงตาเบิกโพลงหนู ฟังพี่ก่อนได้โปรด เงียบ เธอตวาดน้ำเสียงแข็งกร้าวราวกับเป็นคนละคน เขาหายใจแรงเหงื่อซึมทั่วหน้าจ้องมองปากกระบอกปืนที่สั่นอยู่เล็กน้อยในมือเธอ5 เดือนฉันทุ่มเททุกอย่างให้พี่ เสียงเธอสั่นเทาแต่ไม่ได้มาจากความกลัว แต่พี่ เธอขบกรามแน่นภาพข้อความที่ปรากฏบนหน้าจอมือถือยังติดตา เธอไปหรือยัง คิดถึงหน้าหัวใจสีแดง พี่ทยศฉัน นิ้วเธอเกรงที่ไกปืนเสียงฝนที่กระหน่ำด้านนอกดูเหมือนจะเงียบไปหมดเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นรัวของทั้งสอง เขาส่ายหน้าน้ำเสียงอ้อนวอน หนูเราเริ่มใหม่ได้นะ เธอหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะที่ว่างเปล่าและเย็นชา เริ่มใหม่งั้นเหรอ เธอสูดหายใจลึกดวงตาแข็งกร้าวขึ้น งั้นก็เริ่มที่นรกก่อนเลยแล้วกัน ปัง เสียงปืนดังก้องสะท้อนในห้อง เลือดกระเซ็นเปื้อนผนังสีขาว ร่างของเขาทรุดลงทันทีดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจสุดขีดก่อนที่ร่างทั้งร่างจะล้มลงแน่นิ่ง เธอยืนมองมือที่ถือปืนไว้แน่นสั่นเล็กน้อย กลิ่นควันปืนลอยคลุ้งในอากาศผสมกับกลิ่นฝนและกลิ่นเลือด เสียงนาฬิกาบนผนังเดินต่อไปอย่างไม่สนใจว่าอะไรเกิดขึ้น ติ๊กติ๊กติ๊ก เธอค่อยๆทรุดลงข้างร่างเขาดวงตายังจับจ้อง พี่โกหกฉันมาตลอด เธอพึมพำเสียงเบา น้ำตาไหลลงอาบแก้มแต่รอยยิ้มปรากฏขึ้นมุมปาก รอยยิ้มของคนที่สูญเสียทุกอย่าง แล้วเธอก็หยิบโทรศัพท์ของเขาขึ้นมา ปลดล็อก เลือดของเขายังอุ่นเปื้อนอยู่บนหน้าจอ เธอเลื่อนแชทไปหา เธอคนนั้น นิ้วแตะที่แป้นพิมพ์ และเริ่มพิมพ์ เธอจ้องหน้าจอโทรศัพท์ เธอไปหรือยัง คิดถึงหน้าหัวใจสีแดง นิ้วมือเปื้อนเลือดของเธอแตะที่แป้นพิมพ์ ฉันกำลังไปเจอกันที่เดิมนะหน้ายิ้ม เธอพิมพ์ตอบก่อนจะกดส่ง รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นมุมปากขณะที่เธอลุกขึ้นจากพื้นเสียงเลือดที่หยดลงกระทบพื้นไม้ดังก้องท่ามกลางความเงียบของห้อง ร่างของเขายังคงนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นดวงตาเบิกโพลงราวกับยังมีคำพูดที่ไม่ได้เอื้อนเอ่ย แต่ตอนนี้มันไม่มีความหมายอีกต่อไปแล้ว เธอเดินไปที่ห้องน้ำเปิดก๊อกน้ำล้างคราบเลือดออกจากมือควันจากกระบอกปืนที่เพิ่งลั่นไปยังลอยอ้อยอิ่งอยู่รอบตัว เงาสะท้อนของเธอในกระจกดวงตาว่างเปล่าเหมือนกับคนแปลกหน้าที่เธอไม่รู้จัก เธอหัวเราะเบาๆก่อนจะเช็ดมือให้แห้ง ภารกิจของเธอยังไม่จบ กลางดึกที่ร้านคาเฟ่ริมถนน เธอสวมเสื้อคลุมตัวยาวปกปิดรอยเลือดที่กระเด็นใส่เสื้อด้านในเสียงฝนยังคงโปรยปรายถนนเปียกสะท้อนแสงไฟจากเสาไฟถนน เธอเดินเข้าไปในร้านกลิ่นกาแฟคละคลุ้งอบอุ่นและน่าหลงไหล แต่เธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อดื่มกาแฟ เธอกวาดสายตามองรอบๆก่อนจะพบเธอคนนั้น หญิงสาวผมยาวใบหน้าเรียวสวยกำลังนั่งรออยู่ที่มุมร้านแววตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นรอคอย เธอเดินตรงเข้าไปนั่งลงตรงข้ามกัน พี่รัก หญิงสาวพูดขึ้นพร้อมรอยยิ้มก่อนจะขมวดคิ้วเล็กน้อย ทำไมวันนี้เงียบจัง เธอจ้องมองอีกฝ่ายนิ่งๆก่อนจะเผยรอยยิ้มจาง ฮ่าฮ่าเขาไม่มาแล้วล่ะ หญิงสาวเลิกคิ้ว หมายความว่าไง เธอเอนตัวไปข้างหน้ากระซิบเสียงเบาแต่เย็นเยียบ เขาตายแล้ว หญิงสาวชะงักดวงตาเบิกกว้างความตกใจสะท้อนออกมาชัดเจน อะไรนะ พี่ล้อเล่นใช่ไหม เธอหัวเราะเบาๆสายตาเรียบนิ่ง ฉันฆ่าเขาเอง หญิงสาวตัวแข็งทื่อมือที่ถือแก้วกาแฟเริ่มสั่นเล็กน้อย ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ เธอวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะก่อนจะเลื่อนให้หญิงสาวดู ภาพเลือดสาดกระเซ็นบนพื้นห้องที่คุ้นตาและร่างของเขาที่ไร้วิญญาณ หญิงสาวอ้าปากค้างก่อนจะยกมือขึ้นปิดปากตัวเอง นี่มันบ้าไปแล้ว เธอกระซิบน้ำเสียงสั่นเครือ เธอจ้องมองหญิงสาวตรงหน้า และในวินาทีนั้นเธอเห็นมัน ความกลัว เธอยกมือขึ้นแตะเบาๆที่หลังมือของหญิงสาว เธอรู้ไหม ฉันไม่ได้โกรธเธอหรอก หญิงสาวหายใจแรงขึ้นดวงตาสั่นไหว หมายความว่าไง เธอเอนตัวเข้าใกล้มากขึ้นกระซิบข้างหูเบา ฮ่าฮ่า ฉันโกรธเขา แต่เธอหยิบมีดพกเล็กๆออกจากกระเป๋าเสื้อคลุมวางลงบนโต๊ะเบาๆปลายนิ้วไล้ไปตามคมมีด ฉันแค่อยากให้เธอรู้สึกแบบเดียวกับฉัน หญิงสาวตัวแข็งค้างเหงื่อเย็นซึมทั่วร่าง ไม่ เธอส่ายหน้าน้ำตาเริ่มคลอเบ้า ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ มันสายไปแล้ว เธอหยิบมีดขึ้นช้าๆก่อนจะพลิกมันให้ด้ามจับหันไปทางหญิงสาว หญิงสาวจ้องมีดในมือเธอริมฝีปากสั่นระริก เลือกซะ เธอพูดเสียงเรียบ จะใช้มันกับตัวเอง หรือให้ฉันใช้มันกับเธอ เสียงฝนด้านนอกยังคงดังต่อเนื่องแต่ภายในคาเฟ่ทุกอย่างเงียบงันราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน หญิงสาวมองเธอด้วยความหวาดกลัวสุดขีดก่อนที่มือสั่นๆจะเอื้อมไปจับมีดช้า ฮ่าฮ่า เธอเฝ้าดู รอคอยช่วงเวลาที่การล้างแค้นของเธอจะสมบูรณ์3 วันต่อมา ข่าวการพบศพหญิงสาวในห้องเช่าราคาถูกตีพิมพ์ลงทุกสำนักข่าว หญิงสาววัย 25 ปีถูกพบเสียชีวิตภายในห้องพัก โดยมีบาดแผลจากของมีคมหลายจุดบนร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรม เธอนั่งไขว่ห้างอยู่บนเตียงในห้องพักของตัวเองเปิดโทรศัพท์อ่านข่าวแล้วหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เธอเลือกทางของตัวเองแล้วนี่นา เธอพึมพำพลางจิบกาแฟอย่างใจเย็น ล้างแค้นสำเร็จหรือเปล่า มันควรจะจบตรงนี้แล้วใช่ไหม แต่ทำไมมันถึงยังรู้สึกไม่พอ เธอหลับตาลงแต่ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เบอร์ไม่รู้จัก เธอเลิกคิ้วก่อนจะกดรับ ฮัลโหล ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่เสียงของใครบางคนจะดังขึ้น เธอคิดว่าทุกอย่างจบแล้วเหรอ เสียงนั้นเย็นเยียบและเต็มไปด้วยความน่ากลัว เธอชะงักหัวใจเต้นแรงขึ้น ใคร ปลายสายหัวเราะเบาๆ เธอไม่รู้จริงๆหรือว่าเขาไม่ได้มีแค่ผู้หญิงคนเดียว เธอเบิกตากว้างมือกำโทรศัพท์แน่น เสียงปลายสายกระซิบเบาๆแต่ชัดเจน ถึงตาเธอแล้วล่ะ ตูด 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 สายถูกตัดไปทิ้งไว้เพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงรัว เธอหันขวับไปมองกระจกเงาในห้อง และนั่นเอง ที่เธอเห็นเงาสะท้อนของใครบางคน ยืนอยู่ด้านหลังเธอ